เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวกับดีลการย้ายทีมของไบรอัน เอมเบอโมสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็มีการประกาศทางการไปแล้วนั้น อย่างไรก็ตามนะครับลอรี่วิทเวลสายข่าวของแมนยูไนเต็ดจาก The Atlantic ก็ได้เปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังในดีลนี้ที่ว่าทำไมมันถึงล่าช้าไม่ยอมจบกันง่ายๆโดยที่ลอรี่วิทเวลนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าบางคนที่ใกล้ชิดกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับกันเป็นการภายในว่าสโมสรอาจจะจ่ายค่าตัวของไบรอัน เอมเบอโมในระดับที่สูงเกินความเป็นจริง แต่เมื่อได้พิจารณาและก็เปรียบเทียบกับความจำเป็นของอาโมริมที่เขาต้องการผลงานในทันที และตลาดโดยรวมกับการย้ายทีมของเหล่าแนวรุกหลายๆคนในพรีเมียร์ลีกปีนี้สโมสรจึงมองว่าการลงทุนครั้งนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่นั่นเองครับนอกจากนี้ครับลอรี่วิทเวลยังระบุอีกว่ามีความไม่พอใจอยู่สองประการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มองว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นจงใจถ่วงเวลาให้ดีลนี้มันล่าช้าออกไปถึงแม้พวกเขาจะรู้ว่าเอมเบอโมต้องการย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากแค่ไหนโดยมีการอ้างว่ามีช่วงหนึ่งที่เบรนท์ฟอร์ดนั้นเคยดันราคาขึ้นไปไกลมากถึง เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ที่มันจะเป็นเงินต้น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แล้วก็ add-on อีก เจ็ด ล้านปอนด์ทำให้การเจรจานั้นยากที่จะจบก่อนที่สุดท้ายในการเจรจาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถต่อรองราคาลงมาเหลือเงินต้นที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์และก็ add-on อีก หก ล้านปอนด์รวมเป็นเงินในดีลนี้ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์นั่นเองครับนอกจากนี้ครับยังมีการเผยว่าทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็มีการกดดันให้เอมเบอโมให้ลดค่าเหนื่อยที่เรียกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อให้ทีมผีแดงของเรานั้นจะสามารถใส่ค่าตัวให้กับเบรนท์ฟอร์ดได้มากขึ้นอีกด้วยซึ่งทั้งสองประเด็นนี้ครับก็ก่อความตึงเครียดและก็ความไม่พอใจให้กับทีมผีแดงของเราเป็นอย่างมากนั่นเองอย่างไรก็ตามครับมันก็มีจุดเปลี่ยนหลังการกลับมาซ้อมของเบรนท์ฟอร์ดในสัปดาห์ถัดมาที่เป็นสิ่งที่จุดประกายให้เกิดความเคลื่อนไหวในดีลนี้มากขึ้นอยู่ที่เอมเบอโมที่ไปรายงานตัวในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมและก็แสดงความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มที่นั้นแต่เขาก็ได้แจ้งกับทีมบริหารของเบรนท์ฟอร์ดอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการจะย้ายออกจากทีมและก็มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับและในการซ้อมตลอดเกือบทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวของเอมเบอโมก็ไม่ได้ลงฝึกซ้อมกลางแจ้งกับเพื่อนร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดเลยแต่ทว่าเลือกซ้อมอยู่ในยิมแทนก่อนที่เขาจะได้รับอนุญาตให้หยุดเพื่อจัดการเรื่องการย้ายทีมให้เสร็จสิ้นก่อนที่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เบรนท์ฟอร์ดจะสามารถตกลงกันได้นั่นเองครับและนั่นมันก็หมายความว่าเขาก็จำเป็นจะต้องเร่งเรียกความฟิตให้พร้อมก่อนจะเริ่มต้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปในตัวด้วย อัปเดตต่อมาของลอรี่วิทเวลนะครับเป็นเรื่องของทางเบนจามินเซสโกกองหน้าจากอาเบไลซิกที่กำลังเป็นข่าวแรงอย่างมากกับทีมผีแดงของเราณเวลานี้โดยที่วิทเวลนะครับก็ได้ร่วมยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้ความสนใจในตัวของเบนจามินเซสโกเป็นอย่างมากจริงแต่มันก็เป็นความสนใจที่มีมากมาอย่างยาวนานแล้วครับตั้งแต่นักเตะอายุได้ สิบหก ปีและก็เล่นอยู่กับสโมสรดอมซาเล่ในสโลเวเนียแล้ว อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็มีการเจรจากันในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเช่นกันกับทางไลป์ซิกเพื่อสอบถามถึงโอกาสดึงนักเตะมาร่วมทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อน แต่ทว่าตอนนั้นนักเตะนะเลือกจะขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงมีการติดตามดูผลงานฟอร์มการเล่นของเบนจามินเซสโกอย่างต่อเนื่อง แต่ทั้งนี้สำหรับข้อมูลในฝั่งของวิดเวลนะครับเขามองว่าเบนจามินเซสโกเนี่ยไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของสโมสรแต่อย่างใดครับ เนื่องจากค่าตัวที่ทางไลป์ซิกเรียก และก็ค่าเหนื่อยที่ตัวแทนของนักเตะเรียกร้องเข้ามานั้น สูงเกินงบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเทียบกับผลงานในบุนเดสลีกาซีซั่นที่เพิ่งจบไปล่าสุด ที่เซสโกเนี่ยยิงไป สิบสาม ประตูจาก สามสิบ เกม และมันก็เป็นการยิงประตูที่น้อยกว่าซีซั่นก่อนหน้านั้นที่เจ้าตัวยิงไป สิบหก ประตูเสียด้วยซ้ำครับ ส่วนเรื่องค่าตัวที่ออกมาทั้ง เก้าสิบ ล้านยูโรหรือ แปดสิบ ล้านยูโรบ้างนั้น ชุดข้อมูลตรงนี้ของลอรีวิดเวลยังไม่มั่นใจว่าราคาอยู่ระดับไหนครับ แต่มันก็จะเป็นราคาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าแพงเกินผลงานของเขาอยู่ดีนั่นเอง ส่วนข่าวลือร่วมกับวิกตอร์ยูเคเรสดาวยิงจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่ทางฟาบิซโอโรมาโนเผยไปในช่วงดึกคืนวันก่อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการหยิบยื่นโอกาสจากคนกลางที่ใกล้ชิดกับสปอร์ติ้งลิสบอนอีกครั้งสำหรับการเซ็นสัญญากับวิกตอร์ยูเคเรสแต่ว่าตัวนักเตะก็ยังคงหนักแน่นที่จะรอคอยอาร์เซนอลทีมเดียว อย่างไรก็ตามครับล่าสุดจากที่ลอรี่วิดเวลอัปเดตเข้ามาก็คือเขายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้พยายามจะแทรกดีลของวิกตอร์ยูเคเรสกับอาร์เซนอลเลยแม้แต่น้อยครับสโมสรได้โฟกัสไปยังกองหน้าคนอื่นมากกว่าที่คาดว่าจะเป็นเบนจามินเซสโกของไลป์ซิกนิโคลัสแจ็กสันจากเชลซีและก็โอลีวัตกินส์ของแอสตันวิลล่ามากกว่าแต่เขาก็ยอมรับว่าแต่ละความสนใจที่พูดไปนั้นมันก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมมากนักและการทุ่มเงินก้อนใหญ่อีกครั้งเพื่อคว้าศูนย์หน้าก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อรัสมุสฮอยลุนย้ายออกจากทีมซึ่งความเป็นไปได้นั้นก็ยังเปิดอยู่และตัวของฮอยลุนก็กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับเอซีมิลานทีมในอิตาลีอยู่ในตอนนี้ด้วยครับ และนอกจากการเสริมทัพแน่ๆในตำแหน่งกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันก็ยังไม่ชัดเจนมากนักแล้วนั้นลอรี่วิดเวลนะครับยังยืนยันเข้ามาอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีเป้าหมายในการเสริมกองกลางหมายเลขหกหรือว่าหมายเลขแปดเพิ่มเติมเข้าสู่ทีมอีกหนึ่งคนตามความต้องการของรูเบนอาโมริมอีกด้วยแต่ในตอนนี้การพูดคุยยังอยู่ในช่วงของขั้นต้นเท่านั้นอยู่ครับโดยที่มีชื่อของแอเดสันจากอาตาลันตาถูกพูดถึงมากที่สุด อีกตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมการที่จะเสริมทีมก่อนปิดตลาดรอบนี้ก็คือในตำแหน่งผู้รักษาประตูซึ่งสโมสรกำลังมีข่าวลือกับเซนต์ลาเมนส์จากรอยัลอันเวิร์ปและก็เอมี่มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าโดยที่ต่อดีของผู้รักษาประตูนะครับลอรี่วิดเวลได้กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญาประตูอีกหนึ่งคนแม้อาการบาดเจ็บแฮมสตริงของอังเดรโอนาน่าจะไม่ได้กระทบกระบวนการนี้และตัวของโอนาน่าเองก็มีกำหนดบินไปชิคาโกพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อเข้าร่วมแคมป์และก็ฟื้นฟูร่างกายและทางวิดเวลนะครับยังเปิดเผยว่าโอนาน่าก็ตั้งเป้าจะกลับมาทันเกมกับอาร์เซนอลในช่วงเปิดซีซั่นนี้อีกด้วยดังนั้นในกรณีของผู้รักษาประตูครับหากว่าทีมมีการจะเซ็นสัญญาตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติมก็ไม่ได้หมายความว่าอังเดรโอนาน่าจะต้องย้ายออกจากทีมแต่อย่างใดนั่นเองครับ ไปที่อัปเดตของจานลูกา ดิมาซิโอสายข่าวอิตาลีนะครับต่อสถานการณ์ของเจดอนซันโชที่มีข่าวว่าใกล้จะซบยูเวนตุสมาหลายวันแล้วแต่มันก็ดูค่อยๆจะเงียบหายไปล่าสุดนะครับต่อเรื่องนี้ทางดิมาซิโอยอมรับว่าตอนนี้ดีลของเจดอนซันโชกับยูเวนตุสยังอยู่ในสถานะรอดูสถานการณ์ไปก่อนครับหลังจากที่ยูเวนตุสเพิ่งจะลงทุนไปกว่า สามสิบสอง ล้านยูโรในการคว้าตัวฟรานซิสโกคอนไซเซาเข้าร่วมทีมแบบถาวรและหากว่าจะดึงซันโชเข้าร่วมทีมอีกคนหนึ่งนั้นพวกเขาเนี่ยต้องรอปล่อยนักเตะในแนวรุกบางคนออกไปเสียก่อนอย่างน้อยสักหนึ่งคนครับเช่นนิโกกอนซาเลสหรือว่าทิโมธีเวอาร์เป็นต้นก่อนที่พวกเขาน่าจะกลับมาเดินหน้าต่อในดีลการคว้าตัวเจดอนซันโชนั่นเอง มากันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์ต่อการย้ายไปเล่นที่บาร์เซโลนาของมาคัสแรดฟอร์ดครับที่เจ้าตัวน่ะตกลงย้ายแบบยืมตัวพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดแนบไว้ทั้งนี้ครับริโอก็ยังเชื่อมั่นว่าด้วยคุณภาพของดาวยิงวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้น่าจะพอเอาตัวรอดในถิ่นแคมป์นูได้แต่อาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยในช่วงแรกเพราะว่าโอกาสของเขาน่าจะเริ่มต้นที่มานั่งสำรองก่อนนั่นเองครับโดยต่อเรื่องนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาให้ความเห็นว่าการย้ายไปที่บาร์เซโลนาของเขานะเขาจะไปเล่นตรงไหนเขาต้องสู้เพื่อตำแหน่งในทีมนี้ให้ได้หลายคนรวมทั้งผมไม่คิดว่าแรดฟอร์ดจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือว่าได้โอกาสแบบนั้นที่บาร์เซโลนาเพราะผลงานในช่วงสองปีหลังมันไม่ได้หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนที่เขาเคยวิ่งทะลุแนวรับยิงมุมยากๆหรือว่าแอสซิสต์สวยๆได้หลายครั้งช่วงหลังเขาชอบเลี้ยงบอลมากขึ้นแต่สิ่งที่เคยทำให้เขาอันตรายคือการวิ่งทะลุแนวรับซึ่งหากว่าเขาทำแบบนั้นได้อย่างสม่ำเสมอเขาก็จะกลายเป็นตัวแสบสำหรับคู่แข่งได้เลยล่ะประเด็นไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าแต่คือเขาจะสร้างความแตกต่างได้มากแค่ไหนซึ่งผมก็หวังว่าฮันซี่ฟลิกก็คงจะมองหาอะไรแบบนั้นอยู่บาร์เซโลนามีราฟินยาทางซ้ายมีเลวันดอฟสกี้อยู่หน้าเป้าและก็มีลามินยาเมาอยู่ทางขวาแรดฟอร์ดยังไม่ใช่ตัวเลือกแรกอย่างแน่นอนแต่เขาอาจจะกลายเป็นตัวเลือกสำรองที่เปลี่ยนเกมและก็ค่อยๆได้โอกาสจากฟอร์มที่ดีเขาไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องเบียดใครออกจากตำแหน่งขอแค่ลงไปแล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับทีมได้ก็พอพาทีมบาร์เซโลนาไปให้ไกลกว่าเดิมหลังจากที่ปีก่อนน่ะจบด้วยการคว้าแชมป์ลีกและก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศของศึกแชมเปี้ยนส์ลีก และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ